เอาละฮะ ก็สวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคนในกิลด์ My Family เอง หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่าเพลงเนี้ย คลิปนี้ผมตั้งใจทำเพื่อมอบให้ กิลด์ My Family นะกิลด์ เป็นกิลด์หนึ่งนะใน Dragon Nest Serve ExtraDN นะ ซึ่งเป็นผมบอกว่ากิลด์นี้เป็นกิลด์ที่ friendly มาก ผมอยู่กิลด์นี้ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ ประมาณ1เดือน น่าจะ1เดือนครบอะในวันเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยววันที่ผมอัดคลิปอะมันจะเป็นวัน ผมจำได้ว่าผมเข้ากิลด์เนี้ยก่อนปีใหม่ไง ก่อนปีใหม่ได้ประมาณสักวันที่10กว่าๆนี่แหละ นั่นแหละก็น่าจะเดือนหนึ่งแล้ว เดือนกว่าๆแล้วด้วยอะนะฮะ ก็ ถือว่าโอเคนะ กิลด์นี้ก็เป็นกิลด์ที่แบบมีความ friendly นะ แล้วก็ สุดยอดเลยนะ หัวกิลด์ใจดีนะพี่เต้ยนะ ก็ขอบคุณมากนะพี่เต้ยแกใส่ของซีแดงบวก 6บวก5นะฮะ ถ้าที่ยังไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวช่างแม่ง เดี๋ยวไม่เข้าเรื่องเกมไปมากกว่าเดิมนะก็โอเคนะ ก็ ตอนนี้นะผมก็มีเพลงเพลงหนึ่งนะที่อยากจะมอบให้กิลด์นี้นะ ก่อนที่มันจะเว่นเบิร์ดไปมากกว่านี้นะ ก็ ขอร้องเลยดีกว่า ก็ชื่อเพลงว่า ฟังเองดีกว่า ชื่อเพลงเดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ description แล้วกัน นะฮะ เริ่มเลยฮะ ตัว อยู่ที่ตรงนี้หัวใจและอยู่ตรงไหน บนทางเดินนี้ตอนนี้ดูไกลออกไป สายลมคอยปลิวผ่าน เส้นทางเก่า รถคันเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาว จะวิ่งขึ้นไปเจอทางนี้ จะลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจอยู่ไกลไม่ต้องวิ่งกลับมา ปีนขึ้นไปบนนั้นพบคนที่ถูกใจ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉัน จะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ ก็ จบไปนะสำหรับเพลงถนนบนต้นไม้ใหญ่นะก็ตอนแรกว่าจะใส่ description พูดตอนจบเฉยเลยวะนะฮะ ก็ขอบคุณคนในกิลด์มากนะคนในกิลด์ไม่ว่าไม่รวมนั้นไม่ใช่แค่หัวหน้ากิลด์คือพี่เตอร์นะแต่ว่าคนอื่นเองก็ friendly เหมือนกันนะ ตี้แบ็คที่ลงเมื่อวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยว เอาเป็นว่าวันเนี้ยผมไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่แต่ประมาณวันนี้แหละ ผมน่าจะ ลงคลิป วันที่อัดเลยนะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ description แล้วกันว่าผมลงวันไหนแต่ว่า ตี้นั้นน่ะจำได้ว่ามีพี่เต้ยแล้วก็มี เลเว่นตัวหนึ่งนะซึ่งเลเว่นคนเนี้ย ที่เคยลงกับผมตอนลงแบ็กกัน2คนแล้วลงไม่จบแล้วพี่เต้ยชวนลงแบ็กพอดีก็เลยไปลงกับพี่เต้ยนะ ก็ ขอบคุณลาเว่นคนนั้นด้วยนะที่แบบทำให้ผมได้แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงเพลงนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบคุยง่ายนะ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่เข้ามาในการีน่าผมด้วยไง ผมก็คุยกับเขาเขาก็โอเคครับผมก็ถามอะไรปกตินะ แต่คนอื่นๆก็โอเคนะก็ friendly นะ ก็คงจะไม่มีอะไรกล่าวไม่นอกจากคำว่าขอบคุณมากนะที่รับผมเข้ากิลด์นะแล้วก็ เป็น friendly ที่ทำให้ผมแบบ ชอบเลย คิดว่าผมคงจะได้อยู่กิลด์นี้ไปอีกนานนะตั้งตราบใดที่ยังเล่น ExtraDN อยู่นะก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับครับโอ้ยนะคะ <laughs> นะครับเดี๋ยวโอ้ผมไม่ใช่กระเทยไม่ใช่แล้วนะผมไม่ใช่กระเทยครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ก็เป็นหวัดนะก็ขอบคุณมากครับไปแล้วครับจบแล้ว